โอ้ไปไหนกันอีกแล้วคะเนี่ย ไปเที่ยว ไปดึกอีกแล้ว ตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะทุกคน เรายังไม่ถึงเลย ฝนตกอีกแล้ว ไปแคมปิ้ง วันฝนตก โอ้โห ทางเข้าตื่นเต้นมากค่ะทุกคน ฝนตกอีกแล้ว เราต้องรีบไป ก่อนที่ฝนจะตกหนัก ลุยฝน
ถือเสาไว้จับเสาไว้
ลุยฝนกันเลยถือเสาเหรอ
จับเสาไว้เข้ามาดิ เดี๋ยวนะ
ทุลักทุเลมาก
ไกลลงมายัง
ใจหลับ
จับเสาไว้ดิ
ฮะ
เดี๋ยวได้นั่งหน้าขยับเลยก่อนต้มเต็ม
โอ้โห หนาวเย็นสบายไปเลย เพราะมองไม่เห็น หนาวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ กางร่มให้ คุณพ่อก่อนเป็นไงบ้างคะ
หาได้หน้า
ถ่ายอะไรได้คนก็บอกให้ถ่ายไปก่อน โอ้โห โดนฝนกันแบบ สะใจกันไปเลย โอ้โหมันสนุกตรงนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> สนุกตรงตอกสมอตอนฝนตก สุดยอดไปเลย เล่นน้ำฝนกันค่ะ คุณพี่เขามาทีหลังเรานิดเดียวเอง เขากางไม่ทันเลย ดีนะเรา คุมผ้าทัน พอดีเป๊ะเลย แต่ขนของเปียก สำเร็จแล้วค่ะทุกคน กางเต็นท์เสร็จแล้ว <laughs> บูบี้ทำไมบูบี้อย่างนี้
<laughs>
เข้าร่มสิคะ ยืนทำไมอ่ะ ไก่ ไก่ไปแล้วนะ อยู่ในนี้คนเดียวนะ ไม่ยอมตื่นเลยค่ะทุกคน เรียกแล้วเรียกอีกเนี่ย ดูเก่งมาดูดิ ไม่ยอมลงมา
ไก่
เรียกตั้งนานแล้วอ่ะ
มาเลยมาพ่ออุ้มมา พ่ออุ้มไปแป๊บเดียว เดี๋ยวขึ้นรถเลย ขึ้นกันดิ
เอาถือร่มไปไกด์ถือร่ม
ถือ อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เจ็บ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 ตอนอุ้มมาโดนเนื้อใช่ไหม
เจ็บอะไรอ่ะ
มาทำมากันเร็วไปนอนแล้ว
ได้กินไข่เจียวตอนฝนตก <laughs> กระทะไม่เป็นใจเลย ไข่เจียวแสนอร่อยค่ะ ฝนตก ปรอยๆ เวลานี้ไข่เจียวอร่อยสุด ตอน5 ทุ่ม <laughs> เขานอนกันหมดแล้ว เรายังอยากกินไข่เจียวอยู่เลย พี่สกายตื่นแล้ว เราเดินเล่นข้างล่างกันเถอะ ไปไหนอะ เนี่ย มีชิงช้าด้วยอะ เดินลงไปเล่นสิ โห น้ำเยอะเลย เมื่อคืนฝนตก โอ้โห น้ำแรงมาก สวยมาก วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยกาย <laughs> บ้านกู_เมิงพัก โอ้โห วิวหลักล้านเลยค่ะ สวยไหม สวยเนาะ น้ำเยอะเลย โห ลานโล่งมากเลย <laughs> ยังไม่มีใครมาเลย นี่แหละทำไมเราชอบมาตอนหลังเลิกงาน มาตอนมืดอะ เราได้มาอยู่ตรงริมน้ำเลย นั่นไงห้องน้ำ ใช่ใช่ใช่ เขาทำห้องน้ำสวยอยู่นะ ห้องน้ำเขา โอเคอยู่นะ อันนี้ห้องน้ำหญิง ฝั่งนู้นห้องน้ำชายกลายเป็นผู้หญิงผู้ชาย อ้าวเดินไปห้องน้ำผู้ชายเข้าทางนี้ โอ้ย บรรยากาศดีดี มีอ่างล้างหน้าให้ล้างมือ นี่ไงเข้าข้างในค่ะ ดูซิน้ำแรงไหม เข้าทางนี้ ไกด์ปองเปิดน้ำดิลูก น้ำแรงไหม หมุนเป็นไหม โอเคไป ห้องน้ำ นี่ไงเขาเข้าทางนี้ค่ะ ห้องน้ำเขา เปิดเลย เปิดสิคะ นี่ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอ้โห บรรยากาศที่เราตามหาเลยค่ะ นี่เลย บ้านกู_เมิงพัก
แม่
ฮะ
บ้านน้ำท่วมแล้ว
บ้านน้ำท่วมแล้ว เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย เรามากันแบบว่า ดึกดื่นเลย เรามาออกจากบ้านกี่โมงกาย
เออ ตอนกลับมาโรงเรียน
อ๋อ ตอนกลับจากโรงเรียนเราก็รีบอาบน้ำใช่ไหม
ตอนเย็น
รีบอาบน้ำแล้วเราก็รีบมาเลย
แล้วตอนนั้นอะโคตรน่ากลัวฝนตกมันมองไม่เห็นอะไร
เนาะฝนตกมองอะไรไม่เห็นทางเลย แต่เราก็ชอบมาตอนกลางคืนใช่ไหม <laughs> แต่อันตรายนะคะ ต้องขับรถแบบระมัดระวังมาก
ระวังไม้ด้วย
ใช่ นี่ เจ้าของใจดีมากเลย ให้เราเข้ามาตอนกลางคืนได้ด้วย ตอนดึก
ตอนนั้นเรายังเข้าได้เลยแต่ตอน
นะ
นี้ไม่เข้าได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูสิ สกายตื่นหรือยัง
น่าจะตื่นแล้ว
ไกด์ตื่นหรือยังก็ไม่รู้ เด็กๆจะไปนั่งเป จะตกน้ำซะมั่ง มีเปให้นั่งด้วย โอ้โห แรงอีกแรงอีก
ต้องใส่ตรงนี้ก่อนเนี่ย
ใส่เนี่ยเหรอเอาใส่เอาต้องใส่นี้ก่อนสิ
ไม่แกะ
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
โอวันตินอะไรเนี่ยขนมกรอบรสช็อกโกแลต อ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วใส่นมเหรอ ทุกคนดู ใส่แล้วนะ พอยัง เอาชิมก่อนชิมก่อนอ่ะ คืนนี้นอนนี่นะทุกคน แคมปิ้ง บ้านพี่สกาย โหน้ำเย็นไหมอะ น้ำเย็นไหมโอ้ ไปไหนไปไหนไปไหน เอาไปยืมห่วงยางเขาเล่นได้ไหม ยืมห่วงยางเขาเล่นไหม โอ้ ไหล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  ไหลแรงมากเลย เดี๋ยวไม่เอา นั่ง เดี๋ยว นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้โอเคไหม น้ำเย็นสบายมากเลย น้ำใสมาก เขามาแแกล้งเขามาแกล้ง ทำไมเขาชอบดมหัว
ไปแล้วมันก็สีเขียวมันจะมา
อ๋อเขาเห็นสีเขียวเขาเห็นสีเขียวเขานึกว่าบ้านเขา ผีเสื้อมันชอบไก่อะเนี่ย ส้มตำ เป็นไงคะ อร่อยชัวร์ <laughs> กินส้มตำริมน้ำค่ะ ไหนดูดิ
อีกนานเลยระบายเสร็จอะ
ไหนดูดิเอาหันมาให้เพื่อนดูหน่อยว้าย <laughs> ไปไหนตา
ตายังไม่ระบายระบายสีเขียวทั่วตัวก่อนตาใครหลัง
ตาอยู่ที่ไหนตาอยู่ตรงไหน
ไม่ได้มันกดเล็กๆอ่ะ
เนี่ย
อ๋ออยู่ข้างบน
เออ ตรงหูอ่ะ
ระบายเคโล แล้วมันจะเป็นสีดำได้เหรอ
มันเป็นสีน้ำตาล
ดำดะ เอาสีอะไรแด้
สีดำ
ใส่เขียวใส่เขียวเข้าไปหน่อย
ไหนนั่งดีๆเดี๋ยวตก
ใส่เขียวเข้าไปนิดนึง ใส่เขียวเสร็จใส่เหลืองเข้าใส่เหลืองเข้าไปนิดนึง
กบจะเป็นอะไรเนี่ย กบจะเป็นเขียดหรือเปล่า
จบอะไรอ่ะ
เขียดตะปาด เขียดตะปาด
ไงเริ่มมืดแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
พอสีดำสีนี้พอ เขาเรียกสีอะไร
เนี่ยมันผีเลยอ่ะ
เหมือนผี
สีอะไรใส่สีเอ้า เอาใส่ตาสีอื่นก็ได้เอา
present หน่อยอันไหนคือตาไหนคือปากเนี่ย
ตาย
ตาอยู่ไหน
นี่ตาย
ไหนอะไม่เห็นตาเลย ตาอยู่ไหน ตาอยู่ข้างบนอันไหนปาก อ๋อปากอยู่ในปากสีแดง
ไม่ไหน
ไม่รู้สิเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีเซเว่นใกล้ๆเราไหม
ก็จะมี
ไปซื้อขนมกินหน่อย เบื่อแล้ว อ๋อ
เอาดูอ่ะเดินดูก่อนเดี๋ยวพ่อซื้อให้
หมาคะ ซูชิ
เอาเลยใส่สีเขียวเดี๋ยวจะ กลายเป็นไฟเปล่า
ไกลหลบไกลหลบไกลหลบ
ไฟอะไร
น่ากินไกลเอาไหนชี้อย่าชี้ ชี้ไม่ต้องใกล้นี่เนาะ ว้าย อันนี้น่ากินอ่ะ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่พี่ไปถึงที่ได้
ไม่เอาปลาบู
อย่าชี้ใกล้เผ็ดนะอันเนี้ยเอานี่เหรอ
ไปเหรอดิ
แห่ วิ่งหนีฝน
เดี๋ยวของก่อนรอเขา
ที่ลมใหญ่มาก เมนูเย็นนี้ค่ะทุกคน จุ้มจิ้มจุ้มจิ้ม <laughs> จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มชาบู คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
ไม่ต้องเปียกกาย
น้ำแห้งแล้ว เมื่อคืนฝนไม่ตก โอ้โห ธรรมชาติที่ตามหาค่ะทุกคน สวยจังเลยอ่ะ เมื่อคืนฝนไม่ตกค่ะ น้ำลดลง น้ำลดลงนิดนึง เห็นก้อนหินเลย สวยจังเลยค่ะ น้ำใสมากๆ บรรยากาศดีมากเลย ชอบไหม ชอบเนาะ น้ำใสมาก 6แล้ว กินอะไรนะคะ
ซีเรียล
ซีเหล้า
ซีเรียล
ซีเรียลยี่ห้ออะไรอ่ะ
เสือตา
ฮะตาเสือ
อร่อย
ช็อกโกแลตก็มีนะไปเอามาโรย ใส่ช็อกโกแลตด้วย อยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นรูเล็กๆอ่ะ
โอวัลติน โอวัลตินอะไร
ขายได้ทุกแบบ
ใส่ได้ทุกแบบโอ้โหใส่หมดเลยเหรอ
เยอะเลยจ้ะ รวมกับ
ขนมอบกรอบซีเรียลช็อกโกแลต ช็อกโกแลต สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ถ้าจะกินอร่อยขนาดนี้
กลายเป็นนมเลย
กลายเป็นนมเลยเหรอ เมนูอะไรคะเนี่ย
เยอะ อ่า อ่าอ่า
ยำสกายไปเล่นอยู่ตรงนู้นนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ <laughs> ทำไมเสร็จเร็วจังอาชิมนี่ มันต้องขาดอะไรดิ
อร่อยแล้ว
อร่อยเหรอไม่เชื่อใส่น้ำตาลหน่อยปะ
พอ
ใส่น้ำปลาป่ะมะนาวป่ะ
ไม่ต้องใส่เลยพอแล้ว
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้ว
แซ่บแล้ว
ไปไหนอ่ะ ไปล่องแก่งเหรอ
เดี๋ยว เอามือดัน จับไว้ไปจับพ่ออะไรจับไว้นะพ่อดัน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหันหน้ามาก่อน
เอาตูดเอาตูดไว้ตูดไว้ ตูดไว้ตูดไว้
มาแล้วสามหนุ่มกำลังล่องแก่งกันมาเลย มาแล้ว
แอนขึ้น แอนดิแอน แอน แอนแอน แอนไว้เออแอนไว้เออ เอามือดันเอามือดันเออเอามือดันเอามือดันไว้เออดันดันเอามือดันดิเอามือดันขยงตูดเออขยงเลยเออมาแล้วไปนู่นเลยวนนู่นเลย เร็ว เร็วแรงแรงแรง
ดำน้ำแข่งกัน ใครขี้โกง ใครขี้โกง
ไม่อยากกดหัวกันเดี๋ยวกดหัวก็ตายห่ากันพอดี กูนอนยังอ่ะ นานจังอ่ะ นานเลย
ดำนานมากอ่ะไกด์กายอ่ะเก่งเก่ง
โอ้โกงอ่ะ
ดำน้ำแข่งกันครับ มีคนขี้โกงแล้วหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ย
ดำนานมากอ่ะดำนานมากอ่ะ
เลยอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห เป็นไง ทางนี้ เดินมาทางนี้ไหม ไปอาบน้ำกันก่อนเนาะ ห้องน้ำไงลูก ไม่ใช่ อันนี้ห้องน้ำพัง วิวดีมากทุกคน ใครกำลังมองหาสถานที่กางเต็นท์นะคะ แนะนำเลยที่นี่อยู่เราอยู่ที่ไหน บ้านกู_เมิงพัก จะบอกว่าวิวสวยมาก โอ้โห ชอบไหมไกด์ อ้าว <laughs> เอาดีๆ ชอบไหม ชอบปะ ชอบที่นี่บรรยากาศดีเงียบสงบมากเลย เจ้าของก็ใจดีมาก เรามาตอน4 ทุ่ม เราออกจากบ้านกี่โมงนะ6 โมง แวะซื้อของอีก4 ทุ่มพอดี กางเต็นท์ตอน4 ทุ่มฝนตกหนักมาก ไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่า ฮะ หิวข้าวแล้ว
เอาแล้วมากินทำไมวาง
หิวข้าวแล้ว มีที่นี่ดีมากเลย มี
ไหนเสื้อผ้าไหน
อยู่ในรถค่ะ มีน้ำแข็งบริการฟรีด้วย โอ้โห อะไรคะเนี่ย